คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก
สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ เราก็มาดูในส่วนของ หลักร้อยกันบ้างนะครับ มาดูในส่วนของหลักร้อยบนกันบ้างนะครับ โดย ในส่วนนี้เราจะมีสถิติเก็บไว้10 กว่างวดนะครับ ผมจะมีสถิติเก็บเช็คไว้ นะครับ อันนี้คือล่าสุด นะครับ อันนี้คือหลักร้อยนะ เราจะมีในส่วนของ2สูตรที่คุณตัดสินใจนะครับ ก็จะมีสูตร1สูตร2นะครับมันเริ่มเข้าตั้งแต่ 16 กุมภาพันธ์ปี 66 นะครับ 10 งวดสถิติที่ผมเก็บไว้นะ มาดูสถิติคร่าวๆก่อนโดมแสดงให้เห็นตั้งแต่ 16 เมษายนแล้วกันนะครับ เบื้องต้นนะเราก็มาดูนะ มาดูกัน อ่ะ นำมาต่อเลยนะครับ 16 เมษายนใช่ไหมครับ โดยสูตรนี้มันจะคำนวณนี้ ดูนะ ในส่วนของหลักแสนบวกด้วยหลักหมื่นรางวัลที่1บวกด้วย ร้อยหน้าครั้งที่1 10หน้าครั้งที่1บวกด้วยร้อยหลังครั้งที่1ซึ่งคูณด้วย3 10หลังครั้งที่1คูณด้วย2บวกด้วย10หลังครั้งที่2ครั้ง1ครั้ง แล้วบวกด้วย9ที่มาดูกัน9บวก8บวกด้วย6บวกด้วย7บวกด้วย7 3 21ก็คือบวกด้วย1เข้าไป บวกด้วย9 2 18บวกด้วย8บวกด้วย5ไม่ยากนะ อ่ะเรามาดูว่า รวมได้เท่าไหร่ อ่ะมาดูนะครับคำนวณพร้อมๆกันเลย อ่ะสักครู่นะแป๊บ9บวก8บวกด้วย6บวกด้วย7บวกด้วย7 3 21บวกด้วย1บวกด้วย9 2 18บวกด้วย8บวกด้วย5เท่ากับ44นะ44อ่ะ ใส่44กัน44บวก6 44บวก6เป็น50ป่ะใส่0 0บวก1ที่ได้1นะครับได้0และ1 ต่อมา2พฤษภาคมละออกอะไรออก8 4 3 0 1 9 2 6 5หลักร้อยลองจริงไหมเข้ามาจริง2พฤษภาคมครับเรามาดู8 4 3 0 1 9 2 6 5 4 8อ่ะเรากดทีละตัวนะ8บวก4บวกด้วย7บวกด้วย8บวกด้วย2คูณ3เป็น6บวกด้วย6บวกด้วย6 2 12บวกด้วย2บวกด้วย8เท่ากับ43ไหมใส่43ก่อน43 43บวก6เป็น49ใช่ไหมใส่9 9บวก1เป็น10ใส่0นะครับได้อย่างนี้นะ16พฤษภาคมล่ะออก1 3 2 9 0 3 0 9 9นะครับ เราบวกทีละตัวเหมือนเดิมนะครับ1 1บวก3บวกด้วย6บวกด้วย7บวกด้วย8บวกด้วย แป๊บนะ6บวก7บวกด้วย6คูณ3 6 38บวกด้วย8บวกด้วย9 2 18บวกด้วย8อีกครั้งนึงบวกด้วย3เท่ากับเท่าไหร่36นะ36 36บวก1 36บวก6เป็น36 17 18 19 40 41 42ใส่2ใช่ไหม แป๊บนะ โอเค36 36บวก6เป็น6 3 6 17 18 19 40 41 42ใส่2 2บวก1คงที่เป็น3ได้2และ3นะ ต่อมา1มิถุนายน1มิถุนายนออก1 2 5 2 7 2 2 0 9เลข2เข้ามาจริง1มิถุนายน1บวก2เป็น3ใช่ไหมอ่ะถ้ากดทีละตัวเลย1บวก2บวกด้วย0บวก0บวกด้วย9 3 20 9 2 18 9 20 11 12 13 4 5 6 27 9 3 27บวกด้วย7 9ไปนะ7บวกด้วย7 2 14 4บวกด้วย8 8เท่ากับ22ป่ะ22 22บวก6เป็น28ป่ะใส่8นะ6ของที่บวก1ของที่เป็น8บวก1เป็น9ได้8และ9 1 16มิถุนายนออก2 6 4 8 7 2 0 30นะครับ เลข8เข้ามาหลักร้อยรองที่1 16มิถุนายน2บวก6ปั๊มกดทิ้งที่เลขเลยเนาะ2บวก6บวกด้วย6บวกด้วย2บวกด้วย2 3 6บวกด้วย6บวกด้วย0คูณ2บวกด้วย0บวกด้วย7เท่ากับ29 29 29บวก6เป็น35ป่ะใส่5ใส่5 5บวก1คงที่เป็น6ใส่6ได้5และ6นะ เราก็มาดูอันนี้สูตร1อยู่นะ1กรกฎาคม9 2 2 6 0 5ส่วนตัวนั้น1 6หลักร้อยน้อยจริงเห็นไหมเข้ามาเลข6 1กรกฎาคม มาดู ล่าสุด9บวกด้วย2บวกด้วย2บวกด้วย8บวกด้วย9 3 27บวกด้วย7บวกด้วย4 2 8บวกด้วย8บวกด้วย9เท่ากับ45ป่ะ โอเค45กันไป45บวก6 45 46 47 48 49 50 51 52 5151ใส่1นะ1บวก1คงที่เป็น2ได้1และ2นะ ต่อมาครับอันนี้ไปดูสูตร2 16เมษายนครับออก8 4 9 8 9 8 4 0 9 0 6 0 1 7 1นะครับ4บวกด้วยอันนี้ในส่วนของหลักหน่วย10ร้อยพันหลักพันบวกด้วยหลักร้อยบวกด้วยหลักหน่วยคูณ3บวกด้วย หลักร้อยหน้าครั้งที่1ร้อยหน้าครั้งที่2บวกหน่วยหน้าครั้งที่2บวกหน่วยหลังครั้งที่1 10หลังครั้งที่2ซึ่งคูณด้วย2และนำบวกได้ค่าคงที่นะครับ4บวก9กดทิ้งเลยไปด้วย4บวก9บวกด้วย6 3 8 8บวกด้วย6บวกด้วย6บวกด้วย8บวกด้วย7บวกด้วย5 2 10บวกด้วย0เท่ากับ48ป่ะ ถ้าไม่ใช่เดี๋ยวทวนอีกที48บวก2 18 49 50ใส่0 0บวก1คงที่ได้1ได้0และ1โอเคถูกต้อง2พฤษภาคมออก8 4 9 0 1 9เลข0เข้ามาหลักร้อยเห็นไหม2พฤษภาคมล่ะเรามาดูซิ2พฤษภาคม8 4 9 0 1 9ก็เป็น9บวกด้วย0บวกด้วย9 3 27 7บวกด้วย5บวกด้วย7บวกด้วย0บวกด้วย9บวกด้วย8 2 16บวกด้วย6เท่ากับ43 43นะครับ43บวก2 43 44 45ใส่5 5บวก1เป็น6ได้5กับอ่ะได้ไหมคำนวณผิดปะเนี่ย แป๊บนึงนะ เดี๋ยวขอตรวจสอบก่อน อ๋อ เรารู้สาเหตุแล้วครับ เห็นไหมตรงนี้จะเป็น843นะ ไม่ได้849โอเค เราก็ทำการแก้ไขกันก่อนนะครับ โอเค ผมก็ว่าเอ๊ะทำไมผลมันออกมาแปลกๆนะครับสักครู่นะ มันเขียน มันมี พิมพ์ผิดหนึ่งตำแหน่งนะครับ สักครู่หนึ่ง ไอ้อันนี้คำนวณนี้ต้องเปลี่ยนใหม่นะ ผมก็มันว่าแล้วมันพิมพ์ผิดหนึ่งตำแหน่ง ตัวเลขเพี้ยนเลยนะครับ ต้องเป็น843นะพอดีเมื่อกี้รีเช็ค นะครับ เป็น843 843019นี่เลข3นะ ก็เป็น3บวกด้วย0บวกด้วย9 3 27 7บวกด้วย5บวกด้วย7บวกด้วย0บวกด้วย9บวกด้วย8 2 16บวกด้วย6อ้าวเท่ากับ37ถูกต้องละเห็นไหม เพื่อนๆรีเช็คด้วยนะ37บวก2 37 38 39ตรงนี้ก็เป็น9นะ ผิดที่ตัวตั้งเฉยตัวโจทย์มันพิมพ์ตัวเลขมาผิดตัวเดียวนะตัวเลขไปไกลเลย ได้9นะ9บวก1เป็น10ใส่0นะครับได้9และ0นะครับ16พฤษภาคมออก1 3 2 9 0 3 2 9 9เห็นไหมหลัก9เข้ามาหลักร้อย16พฤษภาคมนะครับเรามาดูซิ2บวกด้วย9บวกด้วย3 3 9บวกด้วย7บวกด้วย6บวกด้วย8บวกด้วย3มะโอเคบวกด้วย3บวกด้วย3 2 6บวกด้วย6เท่ากับ5เท่ากับ50นะครับ50 50บวก1เป็น52นะบวก2คงที่ นี่นะ2บวก1คงที่เป็น3นะครับต่อมา1มิถุนายนนะออก1 2 5 2 7 2 2 0 9นะครับ1 2 5 0 2 7 2 2 0 9นะครับ หลักร้อยเราถึงเขียนหมายเลข2 1มิถุนายนเรามาดู นะครับ5บวกด้วย7 5บวกด้วย2สิ5บวกด้วย2บวกด้วย2 3 6บวกด้วย6บวกด้วย6บวกด้วย0บวกด้วย0บวกด้วย1บวกด้วย8 2 16บวกด้วย6เท่ากับ26 กับ26นะก็ค่อยไป อันนี้สูตร2อยู่นะครับ26บวก1 26บวก2 26 27 28ใส่8 8บวก8บวก1เป็น9ครับได้8และ9นะ16มิถุนายนออก268 264 872 203นะครับหลักร้อยรางวัลที่1 16มิถุนายน26 264 872 203นะครับ ต่อมาเรามาดู4บวก8บวกด้วย2 3 6 6บวกด้วย5บวกด้วย6บวกด้วย8บวกด้วย2บวกด้วย7 2 14บวกด้วย4เท่ากับ43ได้43 43บวก2 43 44 45ใส่5นะ5บวก1ที่เป็น6ได้5และ6นะครับเห็นไหม ต่อมา1กรกฎาคมออก9 2 2 6 0 5 2 1 6เลข6เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่1 1กรกฎาคม9 2 2 6 0 5 0 0 6นะครับเรามาดู2บวกด้วย6บวกด้วย5 35 5บวกด้วย8บวกด้วย2บวกด้วย1บวกด้วย7บวกด้วย4 9 2 18บวกด้วย8เท่ากับ39 39บวก2 3 9 40 41ใส่1 1บวก1เป็น2ใส่2ได้ดังนี้นะครับ ลองเทียบ2ฝั่งอันนี้สูตร1สูตร2เห็นไหมครับอันนี้มาตัวเลขเหมือนกันเราก็ไม่รู้นะว่า เราเก็บสถิติตามสูตรนะครับเห็นไหมครับ นี่ก็เป็นสูตรที่เราเก็บสถิติตลอดนะครับ โอเคนะ อันนี้ก็จะเป็นสูตรของร้อยบน2สูตรนะครับ10งวดนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยถ้านะครับกดติดตามไปด้วย อยากรวยนะครับก็ลองดูแล้วกันนะครับนำเอาไปตัดสินใจประกอบกับสูตรอื่น นะครับสวัสดีครับ